เค้กกล้วยหอมโกโก้ค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งมาทำเค้กกล้วยหอมโกโก้กันนะคะ ไม่แป้งไม่แป้งค่ะ ไม่ใส่แป้งนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมก่อนไปชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วันนี้ใช้กล้วยหอม1ลูกค่ะ ไม่ใส่แป้งไม่ใส่แป้งนะคะ หั่นกล้วยหอมตามภาพเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากง่ายๆนะคะ ทำเค้กกล้วยหอมเพื่อสุขภาพกันค่ะ จากนั้นเราก็นำไปปั่นนะคะ ใช้กล้วยหอม1ลูก ผงโกโก้1ช้อนค่ะ อันนี้รสชาติจะออกกลางๆนะ แต่ถ้าใครชอบออกหวานสามารถเติมน้ำผึ้งได้นะคะ อันนี้คือรสชาติกลางๆค่ะ นำไปปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะใครไม่มีเครื่องปั่นไม่ยากนะคะ เราสามารถใช้ช้อนได้นะคะนะคะ ตีให้ละเอียดเลยค่ะ ตีให้เข้ากันจนละเอียดนะคะ ตามภาพเลยค่ะ เค้กกล้วยหอมโกโก้ไม่ใส่แป้งนะคะ ไม่ใส่แป้งเลยค่ะ จากนั้นเรานำใส่ถ้วยที่ต้องการเลยนะคะ วันนี้กล้วยหอม1ลูก ผงโกโก้1ช้อน แค่2อย่างแค่นี้ละค่ะ ใส่ลงไปในถ้วยเลยค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งทำ1ถ้วยนะคะ จากนั้นเรานำไปเข้าไมโครเวฟเลยค่ะ เข้าไมโครเวฟ10นาทีนะคะ ที่ไฟปานกลางค่ะ นำไปเข้าไมโครเวฟ10นาทีที่ไฟปานกลางนะคะ วันนี้เราทำเค้กกล้วยหอมโกโก้แบบง่ายๆ ไม่ใส่แป้งนะคะ นำเข้าไมโครเวฟ10นาทีที่ไฟปานกลางเลยค่ะ ใช้ส่วนผสมแค่2อย่างนะ แต่ถ้าใครชอบหวานสามารถใส่น้ำผึ้งเพิ่มเติมได้ค่ะ รสชาติวันนี้จะออกกลางๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กกล้วยหอมโกโก้นะคะ เดี๋ยวดูเนื้อกันนะคะ ว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไงนะ นี่คือเนื้อเค้กค่ะ เนื้อเค้กจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ไม่ใส่แป้งไม่ใส่แป้งค่ะ เดี๋ยวเราไปตกแต่งหน้าเค้กกันนิดนึงนะคะ ก่อนเสิร์ฟนะคะ เติมผงโกโก้นะคะ เพิ่มความหอมนะคะ ลงไปนะคะ บนเนื้อเค้กอีกทีหนึ่งค่ะ เติมผงโกโก้นะคะ ในผงโกโก้ก็มีประโยชน์มากมายนะคะ ช่วยคลายเครียดด้วยค่ะ นะคะ เติมลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กกล้วยหอมโกโก้นะคะ วันนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ ไปละค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เหมือนเดิมอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องไปแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ